พามพามพามสวัสดีครับผมบ่าวเกษตรครับ วันนี้ผมก็ ได้ขายกล้องตัวเก่าไปแล้วนะครับ เมื่อประมาณสักสิบโมงเช้าวันนี้ครับก็รู้สึกเศร้ามากครับ เป็นกล้องตัวโปรดของผมเลยนะครับ นั่นก็คือกล้อง GoPro นะครับผม GoPro แปด Black นะครับผมไปแล้วครับผม อันนี้ก็คือกระเป๋าเดิมของที่ผมมีแล้วก็ใช้ถ่ายคลิปตลอดเวลาเลยครับ ที่เหลือก็แค่นี้เลยครับผมหมดแล้วนะครับนะครับ ประมาณ สิบ เดือนนะครับ ผมก็ได้ถ่ายทำคลิปต่างๆมากมายนะครับ ที่ลงในช่องบ่าวเกษตรนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้านะครับ น้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปที่บ่าวเกษตร แล้วก็ กด subscribe แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยใจจริงนะครับ วันนี้ก็เลยนะครับ แวะที่ บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีนะครับ ก็เลยไปที่บิ๊กคาเมรานะครับผมแต่ถ้าไม่รู้ว่ามีอะไรครับข้างในครับ เพื่อนๆดูพร้อมกันเลยครับผม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นั่นคือ GoPro หก เฮ้ยไม่ใช่ มันคือ GoPro เก้า นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่วันนะครับ ผมก็แวบไปซื้อมานะครับที่ Big Camera นะครับประกันศูนย์ครับ ราคาครับแต่แด้มครับไม่ต้องบอกก็ได้ครับเพื่อนๆคงจะรู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ จำเป็นที่สุดนะครับในการซื้อนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ เลือกซื้อประกันศูนย์นะครับผมอะไรก็ตามครับที่เป็นของเทคโนโลยีที่มีราคาแพงๆนะครับ ก็ควรจะเลือกซื้อประกันศูนย์ คราวนี้เราก็จะมาเปิดพร้อมกันเลย ผมยังไม่เปิดเลยนะครับนี่ฮะนี่ นี่ฮะ นี่ครับบอกร้านบอกว่า อ่าพี่คะ อ่าทดลองเลยไหมคะ ไม่ครับผมจะขอไปเปิดที่บ้านเพราะด้วยความตื่นเต้นครับ ขอฉีกพร้อมกันแล้วนะครับ เพื่อนๆเราฟังเสียงนะครับผมนี่ครับนี่ครับฉีกนี้แหละครับผม ฟึบนี่ครับผม เสียงครับผม แล้วก็มีกลิ่นครับกลิ่นของความใหม่นะฮะโอเคให้ดูอ่าสเปคหน่อยหนึ่งก่อนนะครับผมสเปคของกล้อง GoPro Hero เก้า Black ตัวนี้นะครับผมนี่ครับผมความละเอียดของกล้องภาพนิ่งสูงขึ้นแล้วนะครับ ยี่สิบ ล้านเมกะพิกเซลนะครับจากเดิม GoPro แปด เจ็ด หก ก็จะได้แค่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับเพื่อนๆก็คงรู้ดีเนาะแล้วก็ มีการถ่ายวิดีโอนะฮะระดับ ห้า เค นะฮะสามสิบ frame rate นะครับผมแล้วก็ สี่ เค นะครับที่ หกสิบ frame rate นะครับ Full เอช ดี Slow Motion มันจะ slow ไปถึงไหน นะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับผมแล้วก็ การน้ำลึกได้ สิบ เมตรนะครับผมแล้วก็ Voice Control นะครับอันนี้ก็เห็นหลายๆคนได้รีวิวกันแล้วนะครับว่ามีการสั่งด้วยเสียงแล้วก็มี Slow Motion แปด เอ็กซ์ นะครับผมเยอะมากครับผมมีหลายอันครับมี Time Warp สามจุดศูนย์ นะครับพัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็ Live Streaming นะฮะเอาไว้เป็นกล้องวิดีโอสำหรับไลฟ์สดนะครับได้ถึง Full เอช ดี นะครับผมแล้วก็ Super Photo บวก เอช ดี อาร์ โอ้นี่น่าสนครับผมจะได้ทดสอบทุกอันนะครับแล้วก็ถ่าย RAW ไฟล์ได้อยู่แล้วนะครับเป็นเว็บแคมได้แล้วก็ Touch Screen และที่สำคัญก็คือมี Hyper Smooth สามจุดศูนย์ พัฒนาขึ้นมาจาก GoPro แปด นะครับซึ่ง GoPro แปด ก็แค่ สองจุดศูนย์ ครับมันมีอะไรที่แปลกใหม่เยอะแยะมากมายนะครับรวมทั้งเห็น เขาบอกว่าแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันใหญ่มากครับ อ่าโอเคนะครับเปิดพร้อมกันเลยนะครับเพื่อความตื่นเต้นของเรานะครับนี่ครับมาในกล่อง นี่กล่องผ้านะครับสวยหรูนะครับเปิดเลยนะครับผมตื่นเต้นมากครับว้าวอ้าวมา ครับผม อ้าว ฟังเสียงซิปครับเปิดเลยฟรึบ พามพามว้าวเป็นอะไรที่ผมรู้สึกตื่นเต้นบอกไม่ถูกนะครับ อันนี้ก็จะมี คู่มือนะครับเพื่อนๆเคยอ่านคู่มือกันบ้างไหมครับผมคนหนึ่งครับไม่เคยอ่านเลยนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็นี่ครับที่ขาดไม่ได้คือเขาจะแถมสติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยสายตัวนี้ ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็มาด้วยแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ครับผมก้อนนี้ใหญ่มากครับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับผม อ่าเขาบอกว่าความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับใหญ่มากครับดูครับแบตเตอรี่ครับของแล้วก็ตัวนี้ที่ผมไม่เคยได้ใช้เลยก็คือตัวที่ใส่ขาล็อกนะครับสำหรับเอาใส่หมวกกันน็อกนะครับใครที่เป็น biker เขาจะชอบกันนะครับเมื่อใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะล็อกแล้วก็จับตัวนี้ยัดเข้าไปกลับเข้าไปเรียบร้อยครับต้องเอาพลาสติกข้างหน้านี้ออกก่อนผมไม่เคยใช้เลยครับผมคราวนี้นะครับมาเจอพระเอกของเรานะครับที่อยู่ในกล่องสวยหรูผมขอดูหน่อยบางคนเขาก็ไม่รีวิวกล่องเขาคือเป็นกล่อง กล่อง กล่องกระดาษนะครับเพื่อนๆครับผมกล่องกระดาษใส่ก็น่ารักดีครับแล้วก็สามารถเก็บกล้องตรงนี้ได้เลยนะครับผมบางคนก็ไม่ต้องการซื้อกระเป๋าใหม่ก็ใส่ตัวนี้เลยก็ได้โอ้โห เพื่อนๆครับ ใหญ่มากครับ GoPro เก้า มาแล้วนะครับ นั่นก็คือเขามีจอ แอล ซี ดี ด้านหน้านะครับ เอาไว้สำหรับ Vlog Blogger แล้วก็พวกที่จะถ่ายเซลฟี่ต่างๆ ให้เราเห็นหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็จอด้านหลังครับ ใหญ่มากครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่งกันรอยนะครับผมนะครับ กันรอยมาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวน่าจะถึงประมาณสัก สองสาม วันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรขายเลยนะครับ เราก็จะมีแค่นี้ ผมต้องการแบตเพิ่มอีกก้อนหนึ่งที่ชาร์จแยกก็ไม่ได้ครับ ทางร้านก็ไม่สามารถที่จะเอามาให้เราได้นะครับผม ผมจะเอาไปทดสอบภาคสนามจริงๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราจะได้เห็นของจริงนะครับว่า GoPro เก้า นะครับ มันมีจุดเด่นจุดดียังไงบ้างนะครับ ที่สำคัญคือของมันต้องมีครับผมเออโอเคครับผม ต่อไปก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่บ่าวเกษตรถ่ายลงไปในช่องนะครับ ก็จะใช้กล้องตัวนี้นะครับ ก็คือ GoPro เก้า ตัวนี้นะครับผม แล้วก็อู้ด้านล่างใหญ่มากเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวใส่ขานะครับ ล็อกใส่ขาตรงนี้นะครับอึ๊บอ่าแล้วก็ใส่ตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่ล็อกเลย แล้วก็เวลาที่ผมทำงานนะครับ ผมก็จะมีขา Manfrotto เล็กตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ประกอบกับตรงนี้ครับ เวลาที่เราต้องการปรับกล้องขึ้นลง แล้วก็แค่กด ปุ่มแดงๆตัวนี้ครับปุ๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ง่ายมากครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเดินถ่ายได้ไร้ขีดจำกัด โดยที่ไม่ต้องมี gimbal หรือไม่ต้องมีกันสั่นเลยนะขากันสั่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราจะเซลฟี่ตัวเองครับ ง่ายไหมครับฟึบนี่ เห็นไหมครับ เดินถ่ายได้เลย อ่ะ ขอดูซิว่ามีแบตหรือเปล่านะครับ ขอดูก่อน โอ้แบตก้อนใหญ่มากครับ ฟึบ ยัดลงไป แล้วก็ memory card ยังไม่ใส่นะครับ memory card อยู่ด้านนี้ครับ ผม มีอยู่ครับ อ่า ขอดูซิ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว อืม ง่ายกว่าเดิมครับ ง่ายกว่าเดิมครับ อ่ะ ขอเปิดหน่อยหนึ่งก็แล้วกันเพื่อยนโฉมว่าจอเป็นยังไงบ้างนะครับ ว้าว เห็นไหมครับ นี่ครับจอหน้าสวยมากครับ ใหญ่อะจอใหญ่มากครับเพื่อนๆ จอใหญ่เต็มมากเลยครับ อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับผม จอโคตรใหญ่เลยเพื่อนๆ นะ <laughs> นี่คือสิ่งที่ต้องการที่สุดนะครับ คนที่ใช้ GoPro ครับ มีกล้องด้านหน้าเรียบร้อยครับ เอาไว้ดูตัวเองครับจ้าเอ๋อ่า จ้าเอ๋ครับผม นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กล้องด้านหน้าเรียบร้อยครับ แบตเตอรี่เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตเตอรี่ก่อน แล้วจะได้ไปทดลองกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ